ง่ายไหมสะดวกไหม เครื่องมือช่างตัวเนี้ยที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะว่ามันสามารถตัดได้ทุกอย่างไม่ว่าจะตัดเหล็ก ตัดไม้ ตัดพลาสติก ตัดปูนตัดได้หมดเลยนะครับ เพราะตัวเนี้ยมันดีจริงนะครับ มันตัดซอกแคบๆได้ เป็นเครื่องมือช่างตัวเดียวนะครับที่สามารถรื้อถอนได้ง่ายและสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกน็อตตะปูโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับ มันจะไม่มีสะเก็ดไฟด้วยนะครับ มันเป็นเลื่อยชักดีจริงนะครับ ตัวนี้เห็นไหมสะดวกด้วยรวดเร็วทันใจของแคลดี้ตัวนี้แบตเตอรี่เลือกได้พิกัดเดี๋ยวผมปักไว้ให้แล้วกันนะครับ อยู่ที่ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปเลย